หลายคนมองว่าการเผยพระวจนะเป็นการพิพากษาและการตัดสิน กลับกันทำไมเราไม่มองว่าเป็นการชำระให้บริสุทธิ์ คุณคิดว่าผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าแต่ละคนอยากพูดในสิ่งที่โหดร้าย น่ากลัว หยาบคาย หรือเปล่าเลย เขาพูดถึงสิ่งที่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยให้ปรากฏเพื่อชำระประชากรของพระเจ้า เพื่อให้พวกเขาไม่หลงผิดให้กลับใจ และหันมาหาพระทัยพระบิดา เพื่อที่พวกเขาจะไม่หลงผิด ไม่หลงหาย ไม่หลงทาง และไม่ตายในความบาป และถูกแยกออกจากพระเจ้านิรันดร์ โฮเชยาบทที่ 4 ข้อที่ 6 พระเจ้าบอกว่า ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ ความรู้อะไร ความรู้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติของเรา ซึ่งเราใช้เปิดเผยเจตนารมณ์ของเรา อย่าบอกว่าก็เยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเราแล้ว เรารอดแล้ว ใช่ ท่านเชื่อ ท่านรอด แต่ท่านอย่าลืมว่าเยซูคริสต์บอกว่าอะไร บอกว่าเราไม่ได้มาลบล้างธรรมบัญญัติ แต่มาเพื่อทำให้สำเร็จครบถ้วนบริบูรณ์ อาเมน เพราะเจ้าประชาชาติปุโรหิต นี่พระเจ้ากำลังบอกว่าเป็นประชาชาติปุโรหิต นั่นหมายความว่าไม่ได้มีคนเดียว แต่มีหลายคน มีเป็นกลุ่ม เป็นคณะ ถ้าในยุคของเราก็ปุโรหิตนี่ก็น่าจะไม่ได้หมายความถึงผู้เชื่อที่เพิ่งรับเชื่อ มาโบสถ์เฉพาะวันอาทิตย์ รอฟังคำเทศนานมัสการและกลับบ้านเท่านั้น คนกลุ่มนี้เป็นลูกแกะ แต่ปุโรหิตในบริบทนี้ที่พระเจ้ากำลังพูดถึงกล่าวถึงคือผู้รับใช้ผู้ได้รับเลือกให้เป็นผู้สั่งสอนธรรมบัญญัติของพระเจ้า ปุโรหิตเป็นผู้มีองค์ความรู้ มีความรู้ด้านธรรมบัญญัติ แต่พระเจ้าบอกว่าอะไร เพราะเจ้าได้ปฏิเสธความรู้ ความรู้อะไร ความรู้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติของเรา ซึ่งอะไร ซึ่งใช้เปิดเผยเจตนารมณ์ของเรา ว้าว อาเมน เจตนารมณ์ของพระเจ้าไม่ใช่เจตนารมณ์ของเราเอง อาเมน ที่พระเจ้าบอกว่าประชากรของเราตายเพราะขาดความรู้ เพราะเขานั่งฟังคำเทศน์ นั่งฟังธรรมบัญญัติที่ปุโรหิต ที่อาจารย์ ที่ผู้สอนสอนโดยใช้เปิดเผยเจตนารมณ์ของตัวเขาเอง ไม่ใช่เปิดเผยเจตนารมณ์ของพระเจ้า ประชากรของพระเจ้าก็เลยตาย เพราะขาดความรู้ในเรื่องธรรมบัญญัติของพระเจ้า เลยไม่รู้ ไม่เข้าใจ ว่าพระคุณที่แท้จริงที่เยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขนและฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่ 3 คือการรับพระคุณและกลับใจหันหลังให้กับความบาป อาเมน คนที่มองการเผยพระวจนะของพระเจ้าเป็นการพิพากษาตัดสิน นั่นหมายความว่าคนคนนั้นลึกๆในจิตวิญญาณในจิตใจของเขารู้สึกและสัมผัสได้ว่าตัวเขากำลังจะถูกพิพากษาและตัดสิน พระวจนะของพระเจ้าเป็นดาบสองคมที่แยกความสว่างออกจากความมืด ความมืดไม่สามารถอยู่ร่วมกับความสว่างได้ แพะไม่สามารถอยู่ร่วมคอกกับแกะ ข้าวละหมานไม่สามารถอยู่ในยุ้งฉางเดียวกับข้าวสาลี พระวจนะของเราสัตย์ซื่อ ซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ เรายาเวห์ เราจะทำและเราจะมาโดยเร็ว อาเมน เพราะเจ้าได้ปฏิเสธความรู้ เราก็จะปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเราด้วย ในเมื่อเจ้าได้ลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้า เราเองก็จะลืมบุตรหลานของเจ้าด้วยเช่นกัน หนุนใจขอให้เรารักษาธรรมบัญญัติที่เปิดเผยความตั้งใจและพระทัยของพระเจ้า ด้วยการถ่อมใจเชื่อฟังและประพฤติตาม เพราะถ้าหากเราบอกว่าเราเชื่อแต่ไม่ประพฤติตาม ก็ไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรก ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำไม่นับว่าเป็นความเชื่อ ขอพระเจ้าอวยพร ชาโลม โฮรากะปะชัทระ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชิชิระกะปะ อาเมน อาเมน อาเมน